สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่อง Art Photography นะครับ ในวันนี้ผมได้ทำการเติม pass นะครับ และได้รับนักเตะเพิ่มเติมเข้าสู่ทีมได้แก่ DECLAN RICE นะครับ เล่นตำแหน่ง CDM นะครับผม DECLAN Rice เป็นนักเตะจาก West Ham United นะครับ จากแห่งศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ และทีมชาติของอังกฤษนะครับ DECLAN Rice นะครับ มีค่า skill move อยู่ที่ สาม ดาวครับ แล้วก็มีค่า โอ วี อาร์ รวมแล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ <coughs> DECLAN Rice มีการเล่นความเร็วที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ มีการส่งลูกใกล้ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งส่งลูกไกล หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ความว่องไว หนึ่งร้อยสอง ปฏิกิริยา หนึ่งร้อยสิบสี่ การสมดุล หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด การประกบคู่ต่อสู้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับ การรับรู้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ การ tackle แบบยืน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด การสไลด์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับ และมีความก้าวร้าวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับผม มี skill boost คือการตัดบอลนะครับ ส่วนคุณสมบัติคือมีความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เมตรนะครับ น้ำหนัก แปดสิบ การขยันในการบุกกลาง ความขยันในการตั้งรับสูงนะครับผม มีคุณสมบัติส่งลูกไกลและคุณสมบัติความเป็นผู้นำนะครับ DECLAN Rice จะเข้ากับระบบที่ผมติดตั้งไว้ไหมนะครับ ก็โปรดเพื่อนๆติดตามชมไปพร้อมๆกันนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ